5 นิสัยตอนเช้าที่ทำลายสุขภาพคนวัย 40 บวก สิ่งที่คุณทำตอนเช้าในช่วงเวลา 1-2 ชั่วโมงแรกหลังตื่นนอน มีผลต่อสุขภาพทั้งวันมากกว่าที่คิด โดยเฉพาะคนอายุ 40 ปีขึ้นไป ร่างกายเปลี่ยนไวต่อสิ่งเร้ามากขึ้น วันนี้ผมจะมาเตือน 5 นิสัยตอนเช้าที่ทำลายสุขภาพ และวิธีปรับเปลี่ยนที่จะทำให้คุณมีพลังงานตลอดทั้งวันครับ 1. ไม่ดื่มน้ำทันทีหลังตื่นนอนทำให้เลือดข้น ความดันพุ่ง หลังจากนอนหลับ 7-8 ชั่วโมง ร่างกายสูญเสียน้ำจากการหายใจและเหงื่อประมาณ 500-700 มิลลิลิตรทำให้เลือดข้นขึ้น เมื่ออายุ 40 บวก หลอดเลือดแข็งตัวอยู่แล้ว ถ้าไม่ดื่มน้ำทันที เลือดจะข้นมากขึ้น ความดันจะพุ่งสูง เพิ่มความเสี่ยงหัวใจวาย หลอดเลือดสมองแตกตอนเช้า งานวิจัยพบว่าอุบัติการหัวใจวายส่วนใหญ่เกิดในช่วง 6 โมงถึง 10 โมงเช้า ซึ่งเกี่ยวข้องกับการขาดน้ำ วิธีที่ดีคือ ตื่นมาดื่มน้ำเปล่า 1-2 แก้วทันที จะช่วยเจือจางเลือด ลดความดัน กระตุ้นระบบขับถ่าย และทำให้รู้สึกสดชื่น มีพลังงานครับ 2. ข้ามมื้อเช้า ทำให้น้ำตาลต่ำ สมองทำงานไม่ดี หลายคนไม่ทานอาหารเช้าเพราะไม่หิว หรือรีบไปทำงาน แต่การข้ามมื้อเช้าทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำมาก สมองไม่มีพลังงานใช้ ทำให้ง่วง เหนื่อยล้า และจดจำไม่ได้ ทำงานไม่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ข้ามมื้อเช้ายังทำให้หิวมากตอนเที่ยง กินมื้อกลางวันมากเกิน น้ำตาลพุ่งสูง และร่างกายเก็บเป็นไขมันได้ง่ายขึ้น งานวิจัยพบว่าคนที่ข้ามอาหารเช้าเป็นประจำ มีความเสี่ยงอ้วน เบาหวาน และโรคหัวใจสูงขึ้น 20-30% วิธีที่ดีคือ ทานอาหารเช้าทุกวัน เลือกอาหารที่มีโปรตีนสูง ไฟเบอร์มาก เช่น ไข่ต้ม ข้าวกล้อง ผักสด จะให้พลังงานนานและมีสุขภาพดีครับ 3. นั่งนานไม่ขยับตัว ทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี หลายคนตื่นมาแล้วนั่งทำงาน นั่งกินข้าว นั่งดูโทรศัพท์ ไม่ค่อยขยับตัว การนั่งนานตอนเช้าทำให้กล้ามเนื้อขาและสะโพกยังไม่ตื่นตัว เลือดไหลเวียนช้า ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองน้อย ทำให้ง่วง เหนื่อยล้าตลอดวัน นอกจากนี้การนั่งนานยังทำให้กระดูกสันหลังโค้งงอ ปวดหลัง ปวดคอ วิธีที่ดีคือ ตื่นมาให้ยืดเส้นยืดสาย 5-10 นาที เดินรอบบ้าน หรือออกกำลังกายเบาๆ เช่น โยคะจะช่วยให้ร่างกายตื่นตัว เลือดไหลเวียนดี มีพลังงานตลอดวันครับ 4. อาบน้ำเย็นทันที ช็อกหัวใจความดันพุ่ง การอาบน้ำเย็นจัดทันทีหลังตื่นนอน โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว เป็นสิ่งที่อันตรายมาก เพราะน้ำเย็นจะทำให้หลอดเลือดหดตัวกระทันหัน ความดันพุ่งสูงทันที หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นอย่างรวดเร็ว เสี่ยงหัวใจวาย โดยเฉพาะคนอายุ 50 บวก ที่หลอดเลือดแข็งตัวอยู่แล้ว วิธีที่ดีคือ อาบน้ำอุ่นแทน หรือถ้าอยากอาบน้ำเย็น ให้เริ่มจากส่วนปลายแขนขาก่อน ค่อยๆไปหาตัว ให้ร่างกายปรับตัว จะปลอดภัยมากกว่าครับ 5. เล่นมือถือนานทันทีหลังตื่นทำให้เครียดตาพร่าการหยิบมือถือมาเล่นทันทีหลังตื่นนอน และเล่นนานจนลืมเวลา เป็นนิสัยที่ทำลายสุขภาพทั้งกายและใจ พอตื่นนอน สมองยังไม่ตื่นตัวเต็มที่ ม่านตายังหด ดูมือถือนานทำให้ตาแห้ง ตาพร่า ปวดศีรษะ นอกจากนี้การดูข่าวสารโซเชียลมีเดียตอนเช้า ยังกระตุ้นความเครียดทันที ฮอร์โมนคอร์ติซอลพุ่งสูงทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าตลอดวัน วิธีที่ดีคือ ตื่นมาให้งดเล่นมือถืออย่างน้อย 30-1 ชั่วโมง ใช้เวลาทำกิจกรรมอื่นก่อน เช่น ออกกำลังกาย กินข้าวเช้า อ่านหนังสือ จะทำให้จิตใจสงบ มีสมาธิดีขึ้นครับ แค่ปรับเปลี่ยนนิสัยตอนเช้า 5 อย่างนี้ คุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน มีพลังงาน สดชื่น มีสมาธิตลอดวัน ลองทำดูนะครับ ติดตามเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องของผม พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ